วันนี้สวัสดี
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
นับสิห้า
ห้า
สี่
สี่สาม
สาม สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งเอามองไปที่กล้องนู้นแล้วสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พี่เหนือจะทำอะไรลูก
พี่หนูจะมาอ่าน A B C นี่ A
ตั้งใจอ่านเลยป่ะ
ตั้งใจอ่านเลยครับนี่
หรือว่าหรือว่าให้พ่อนี่ พ่อบังคับป่ะ ไม่นะ
ครับ
นี่คือไม้อะไร
ไม้เรียว
ไม้เรียว
ครับ
ตั้งใจเรียนไหมอ่าพ่อจะไม่ตีนะ
ครับ
อ่า ตั้งใจอ่านนะ ให้ท่านผู้ชมดูนะ พร้อมนะครับ
ครับ
เอาตัวแรกอะไร
ตัวแรก A N มด
อืม ต่อไป
B bird นก
อืม ต่อไป
C cat cat แมว
อ่า ต่อไป
อันคือ D dog หมา
อ่า
E E A ไข่
อ่า
ก็ F F
F F
F
อ่า
ก็
แปลว่าอะไร อ่านว่าอะไร
แปลว่าดอกไม
อะไร
้
ปลาอะไร
flower แปลว่าดอกไม้
อ่า อ่า ต่อไป
G goat แปลว่าแพะ
อืม
หมา H horse ม้า
H horse
ม้า
ม้า ต่อไป
I
ฮะ
คือ
I
I ice cream
ice
ice cream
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 อ่า แปลว่า
แปลว่าไอติม
อ่า ต่อไป
อันนี้เจือก
อะไร
อยาก
ตัวอะไร
ว่าใจ
ตัว J จัก
ยักษ์
แปลว่า
หัวน้ำ
เหยือกน้ำ
หยุดน้ำ
อ่า ต่อไปเอาดีๆดีๆ ตั้งใจเรียน อะไรครับ
ว้าว
อะไร ตัวอะไร
and K
K
ว่า
อะไรแปลว่าว่าว
ใบ
kite
kite
แปลว่า
ว่า
อ่า
ว่าว
อ่า ต่อไป
lion
อืมแปลว่า
แปลว่าสิงโต
อ่าต่อไป
แปลว่า
อืม
monkey แปลว่าลิง
อ่า ต่อไป
Ant N
N อะไร
N รังนก
อ่านว่า
and ว่า friend and
nest
net
nest
nest
อ่า ต่อไป
แปลว่าวัว O
O อะไร ox
ox
แปลว่าอะไร
วัว
วัวอะไรครับ
วัวตัวผู้
อ่า วัวตัวผู้ อ่ะ ต่อไปจะใกล้จบแล้วเราตัวอะไร
หมู
ตัวอะไร
pig
ตัวอะไรเนี่ย
P
อ่า P pig
ครับ
หมูใช่ไหม นี่อะไร
Queen
อ่า ตัวอะไร
Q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 ueen แปลว่าอะไร
ตัวพระราชิน
อ่า ต่อีไปตัวอะไร
ตัว R หนู
อะไร
แหวน
rat
Red
อ่า แล้วใกล้จบแล้วต่อไป
Snake
ตัวอะไร แปลว่า
งู
งู
ครับ
ต่อไป
T
T อะไรครับ
Tiger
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 แปลว่า
แปลว่าเสือ
อ่า
Umbrella
อืม U umbrella ใช่ไหมแปลว่า
ว่าล่ม
อืมเดี๋ยวใกล้จบแล้วบอกท่านผู้ชมใกล้จบแล้วตัวอะไร
ตัว van
อะไร
ตัว van
ตัว V
ตัว V N
นี่แหละอ่า W อะไร
W W whale
whale แปลว่า
แปลว่า
แปลว่าอะไร
ปลาวาฬ
อ่า ต่อไป
ก็มี
ตัวอะไร
ตัว
ตัวอะไร
ตัว
ตัวอะไรครับ
อะไร
X
S
แปลว่าอะไร
แปลว่า
Christmas อ่า นะ อ่า ต่อไปสุดท้ายใกล้จบแล้วตัวอะไรนี่
Y
Y อะไร
ลูกลิง
อะไร โยอะไร
โย Y
โยโย่
โยโย่
อืม ต่อไป
Zebra
zebra นะ zebra แปลว่า
ครับ ตัวม้าลาย
อ่าบอกท่านผู้ชมดิท่านผู้ชมดิว่าไง
ก็ พี่เนื้อจบแล้วครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดตาม
กด กดติดตาม
เนาะ กดติดตามน้องเหนือ FC นะครับ
อืม กดไลค์
กดแชร์
อืม เป็นกำลังใจให้
ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
พี่เหนือตด
พี่เหนือตัด โอ้ยพี่เหนือตัดออกอากาศ
พี่เหนือตด พี่เหนือพี่เหนือตดใส่เพื่อนๆ